วันนี้นะครับ เรามา Supersports เพราะว่ามันมีโปรแรงแห่งปี เอารองเท้าเก่ามาแลกลดห้าร้อยลดพันหนึ่ง อันนี้ถือว่าแรงสุดละทีนี้ เรามาดูกันว่าวันนี้ผมแบกรองเท้ามาด้วยอยากรู้ว่า รองเท้ามันต้องเก่าแค่ไหนถึงจะ แลกได้มีหลายระดับมีหลายเลเวลอะเดี๋ยวลองดูว่าแลกได้เปล่า Recycle Your Shoe ขออ่านก่อน ส่วนลดห้าร้อยบาท คือรองเท้าตั้งแต่พันห้าถึงไม่ถึงสี่พันเนี่ยจะลดห้าร้อยส่วนสี่พันขึ้นไปลดพันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เขาร่วมเขาให้ร่วมรายการเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ย เอารองเท้ามาทิ้งในเนี้ยครับไม่ใช่มาทิ้งมาใส่เขาก็จะเอาอันเก่าอ่ะ ไปบริจาคตอนนี้ ขออนุญาตเปิดอย่าว่าผมนะ อ่ามีคนเอารองเท้าปีนเขามานี่ยังดีอยู่เลยครับโอ้โหดอกยังอยู่เลยเออดีนะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่า เราจะไปถามใครดีเดี๋ยววันนี้พี่คนนี้เขาจะช่วยเรานะครับ ผมถามก่อนรองเท้าที่เราเห็นทั้งหมดเนี้ยครับ มันร่วมรายการ
สินค้าที่ร่วมรายการก็จะมีแบรนด์ไนกี้แล้วก็ ครับต้องตรวจเช็คดูก่อนว่ารองเท้าเก่าที่ลูกค้านำมาสภาพใช้งานได้ไหม
คือให้คิดว่าจะต้องเอาไปให้คนอื่นใช้ต่อ
ใช่ครับใช้งานได้
นี่นะ เป็นอันนี้เป็น Nike Court Swift ผมซื้อมาตอน outlet คือมันยังดีอยู่เลยเห็นปะแล้วก็มันเป็นยางด้วยมันจะทนกว่าแต่ความไม่ไม่สวยของมันคือจริงๆแล้วข้างนอกอ่ะ มันเป็นสีนี้ที่ผมใส่จนเป็นอย่างเงี้ย ใส่ไปเที่ยวใส่อะไรเนี่ยแต่เก่าๆอย่างเงี้ย
ครับผม ครับใช้งานได้ครับ
เป็นงานนะ
ตามเงื่อนไข
โอเคสมมติผมซื้ออันนี้ห้าพันแปด
ใช่
Lunar Epic Flyknit ผมเอาอันนี้มาแลก
มาเลยก็จะได้รับส่วนลดไป หนึ่งพัน บาท สี่พันแปดร้อย บาท
อันนี้จะเหลือ สี่พันแปดร้อย นะครับคุณผู้ชม Fresh Foam Sante Boston อันนี้ใช้ไปแค่ประมาณแบบร้อยกว่าโลอ่ะคือไม่ยังดีอยู่เลยดูดิแต่ไปซักแล้วก็ เอาไปตากแดดสองชั่วโมงเนี่ยมันอ้าปากแล้วครับซึ่งถ้าผมใส่อีกอ่ะมันก็จะไปต่อเรื่อยๆอ่ะอย่างนี้ได้ป่ะครับพี่
ก็คือไม่เสียหายมากแค่
อ๋ออย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ด้วยครับเปิดนิดนึงแล้วไงครับเขาจะมีคนแบบคอยซ่อมให้
ใช่ครับ
สมมุติว่ามีซานเต้อย่างเงี้ยสอง แล้วอยากได้ซานเต้สามอันนี้จะลดได้เท่าไหร่ครับ
ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลืออยู่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
สามพันห้าเก้าศูนย์อันนี้มันโคตรคุ้มแล้วผมบอกเลยสามพันห้าเก้าสิบเนี่ย
ก็คือรองเท้า
แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เอาไปให้ยังไม่แลกเขานะครับผมเก็บไว้ก่อนเลย อันเนี้ยต้องจะต้องมีความโดนใจ มีความ Converse มาก มีมีมีผ้าผ้าข้างใน นึกว่าเตารีดเรียบเลย มีความคุ้มมากอ่ะ
ก็ถือว่าใช้งานได้ครับผม
ฮะ
ใช้งานได้
ใช้งานได้เหรอครับอ่าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมีรูด้วย อ่ะให้พี่ดูอีกข้างก่อน ให้พี่คิดใหม่นะเนี่ยใช้ใช้งานได้เหรออย่างเงี้ย
ใช้งานได้ครับ
ขออีกทีพี่
ใช้งานได้ครับ
<laughs> อ๋อ ก็ยังเอามาแลกได้นะครับ
ได้
แต่เขาหลังจากนี้เขาก็จะเอาไปซ่อมกันต่อ ต่อไปคู่สุดท้าย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร รองเท้านินจา ใช่ไหมไม่เงี้ย อันนี้ใหม่นะบอกก่อน อันนี้ใส่ไปแค่สองครั้ง
โอเคครับใช้งานได้ครับผม
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ สมมุติผมแบบว่า พอดีเงินเดือนขึ้น ก็เลยจะซื้อคายาโน่ซะหน่อย ให้มันสมกับตำแหน่งใหม่ สมมุตินะ เราจะได้คายาโน่ในราคา
ห้าพันห้าร้อยบาท
เดี๋ยวก่อน มีอีกคำถามสำคัญสุดท้าย
ครับ
รองเท้านักเรียนใช้ได้ไหมครับ นันยางได้ปะ
ได้ครับ
เบเกอร์ได้ปะ
ได้ครับ
บาจา
ได้ครับ
ได้หมดเลยเอาจริงนะ
ครับ
ผมเนี่ยกะว่าผมเอารองเท้าคู่นี้มาเนี่ย เขาจะได้บอกว่าไม่ได้ แต่เขาบอกว่าได้ เดี๋ยวก่อน
ได้
อย่างพวกรองเท้าบาสที่แบบพื้นไม่ชอบอ้าปาก อ้าปากเต็มๆเลยอะ
อ๋อต้องดูก่อนนะครับลักษณะว่าเปิดประมาณไหนสามารถซ่อมซ่อมได้หรือเปล่า
อย่างรองเท้าเก่าที่แบบบางทีเก็บไว้ในกล่องเงี้ย
อ่าครับ
ไม่ได้ใส่นานเอาออกมาปุ๊บตัวข้างบนกับตัวพื้นอ่ะ มันจะแยกกันนะ
ครับ อ่าครับ
แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพดีอ่ะ
ก็ถือว่าอ่าซ่อมได้ครับสามารถเอาไปติดกาว
นี่ผมเพิ่งรู้นะครับ ถ้าซ่อมได้ก็คือใช้ได้
ได้ครับ
รองเท้าพื้นหลุดก็ยังใช้ได้
อ่าถ้าหลุด
ถ้ามันซ่อมได้
ถ้าซ่อมได้ใช่ครับ
อ๋อ แต่ไม่ใช่ว่าพื้นแบบเรียบทะลุเป็นรูอะไรเงี้ยไม่ได้
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ได้ครับ
ก็หากล่องนี้นะครับ หากล่องนี้ให้เจอ เขาก็จะไปส่งให้แบบ น้องอ่ะ ที่เขาไม่มีใช้อ่ะ มาใช้ ทีนี้นะครับ งานวิ่งอันนี้ Super Sport เท็น Miles ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะพาไปดูว่า ไอ้โปรเนี้ย เอาไปซื้อรองเท้ามาวิ่งงานเนี้ย มีคู่ไหนที่ผมแนะนำบ้าง ผมจะให้ดูอย่างเร็วที่สุดภายในตอนนี้